สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ อุปกรณ์ ช่วยตัวเองให้พ้นจากการติด เชื้อไวรัส โคโรนาตัวใหม่ที่กำลังมาแรงครับ เป็นวิธีการหนึ่งที่จะช่วยให้เราพ้น จากการสัมผัสนะฮะ หลังจากที่ ข้างบนเราก็ใส่พวกหน้ากากหรืออะไรแล้ว แต่ว่าเราอาจจะสัมผัสจากมืออะไรได้นะครับ โดยเฉพาะเราเดินทางโดย รถเมล์รถไฟอะไรเนี่ย ขึ้นลิฟต์เนี่ย โดยเราใช้ตัวนี้ช่วยครับ นะฮะ อุปกรณ์นี้ครับ เราใช้ สัมผัสปุ่มแทนมือครับ กดไปได้เวลาเราจะกดลิฟต์นะกดปุ่มต่างๆสาธารณะ เสร็จแล้วก็เก็บไว้ในกระเป๋าครับ แต่คนอาจสงสัยว่าอ้าว เวลาเรากดแล้วเชื้อโรคอาจจะติดมาที่ปลาย อุปกรณ์นี้ได้ครับไม่ต้องกลัวครับเพราะว่ามันสามารถ เผาทำลายเชื้อโรคได้ครับ ดูนะครับ นี่ครับ ตายหมดไม่เหลือครับ แต่ว่า จะมีปัญหาว่า เวลาเก็บแล้วเนี่ยอาจจะอะไรมา ติดเข้าไปในนี้นะฮะแล้วก็ หาปลอกมาใส่นะโดยง่ายๆครับหาปลอกปากกาเก่านะ ปากกาเก่าเรามีครับก็หาขนาดที่มัน ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงกับตัวนี้นะฮะนี่ก็ใหญ่ไปนะฮะ ตัวนี้หลวมไปครับไม่ได้ครับ นี่ก็ใหญ่ไปครับ อ๋อเจอแล้วครับตัวนี้ฮะ ใกล้เคียงครับลองดูนะครับ พอได้หรือเปล่า ได้ปะ โอ้ได้ครับแน่นดีเลยครับนี่ ไม่หล่นครับนี่ครับ ไม่ได้ก็พกใส่กระเป๋าไปได้ครับใส่เสื้อหนาวใส่พกกระเป๋าได้ครับ ขนาดฝ่ามือครับไม่ยาวมากไป ถอดออกได้ปั๊บนะฮะ ทดสอบสมมุติเราสัมผัส เผาทำลาย แป๊บเดียวนี้ก็ตายแล้วครับเชื้อโรคโดนไฟร้อนขนาดนี้ฮะเราก็ใส่ปลอกเก็บ แล้วก็ใส่ในกระเป๋าเราได้ นี่ฮะ ไม่ร้อนครับ นี่ อุปกรณ์ง่ายๆครับเราก็จะ ปลอดภัยจาก ไวรัส โคโรนาได้ระดับหนึ่งนะครับ ทัดรัดดีครับ ทีครับ สูบบุหรี่ก็ได้ด้วยนะครับ <laughs> ไปเจอสองต่อครับ สูบบุหรี่จุดไฟ นี่ครับพอดีเป๊ะเลย แก๊สมีเติมได้นะครับนี่เติมแก๊สได้นะครับ หาซื้อได้ราคาไม่กี่ตังค์ครับ ตัวไฟแช็กตัวนี้ พกง่ายฮะดูสวยงาม ปากกาเก่าก็เก็บ เรียบร้อยครับ เราเลือกอุปกรณ์ง่ายๆอีกอันหนึ่งครับสำหรับป้องกันตัวจากไวรัสโคโรนา โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากอีกครับ สวัสดีครับ